กินก๋วยเตี๋ยวนายช่างสองมือติดมีอีหลีจ้าพี่น้องอ่านยัง มีน้องๆถามว่าพี่เบนกินขนมถ้วยละบ่ขอบอกเลยค่ะว่ามารอบแรกบ่ได้กิน เพราะว่ามันบ่มีขนมถ้วยตั้งอยู่บนโต๊ะให้ข่อยเห็นข่อยก็เลยลืม รอบนี้บ่พลาดจ้า จัดไปเลยคู่หนึ่งกินก๋วยเตี๋ยวนายช่างสองมือติดกันมันมีอีหลีได้พี่น้อง มาพัทยาสองมือกับมากินสองมือติดเลยจ้า ต้องกินกับน้ำสมุนไพรและก็ขันน้อยๆแบบนี้มันได้ feel อีหลีเด้ มื้อนี้เป็นจัดน้ำใบเตยจ้าก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว สิบอกว่ามื้อนี้นี่จัดหนักจัดเต็มอีหลี ยิ่งใหญ่คักยิ่งใหญ่แน่ได้มื้อนี้มื้อวานกินไปเบิดห้าถ้วยผู้เดียว มื้อนี้ขอสี่ถ้วยเบาๆเด้อ
ยิงไงแห้งมันยิงไงแห้งโอ้โห
นี่สั่งเกี๊ยวมานำจ้าเกี๊ยวทอดจานหนึ่งเบนก็สิกินคือเก่านั่นล่ะจ้า สั่งมาหลายๆเสร็จแล้วก็เทลงถ้วยเดียวไปเลย ก่อนอื่นก็ต้องซิมมันก่อนจ้า คือเก่านั่นล่ะทุกคน แทบจะบ่ต้องได้ปรุงอีหยังเลย คือมันนัวมาเรียบร้อยแล้วก็สิมีแอบใส่น้ำส้มไปนำจ้า เบนมักกินส้มๆ สิ่งที่ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งก็แม่นแคบหมูจ้าใส่ลงไปเลยให้มันสวดถ้วย แคบหมูกรอบๆกับก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เข้ากันเข้ากันพี่น้อง ถั่วงอกเทบึม ใบโหระพาก็งามหลายไงสำหนาข่อยเอาโลด ตบท้ายด้วยของหวานขนมถ้วยกินไปคู่หนึ่ง ขนมถ้วยเขารสชาติบ่หวานแห้งจ้าแซ่บดี เนื้อกะสิบ่ได้มีความเละมันสินุ่มๆนึบๆแหมทุกคน อธิบายบ่ถูกกินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานจังสิแล้วคาบข้าวเนาะพี่น้อง กินหลายแห้งมื้อนี้ตามด้วยเกี๊ยวเกี๊ยวทอดอันนี้ก็กรอบกรอบแซ่บๆพี่น้อง อิ่มแล้วจ้าซุมเจ้าถ้วยกองจุ้งกุ้งบัดที่นี่ ขออภัยในความโลกของโต๊ะด้วยจ้า ความหิวบ่เคยปรานีไผ แซ่บอีหลีจ้า มื้อนี้จัดเต็มแฮงเว้าแล้วก็เว้าคันมาอีกนี่ก็สิมากินอีกเด้อพี่น้อง มื้อนี้ไปก่อนจ้า อันยอง